ค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกคน มื้อนี้ย่าก็สิมาให้แนวทางเลขฮานอยบวกลาวเนาะค่ะ มื้อนี้มีลาวนำค่ะ เมื่อวานของย่าก็มาเข้าทั้งบนทั้งล่างก็คือ 7337 เนาะค่ะ อันนี้คือเลขฮานอยเมื่อวานค่ะ มื้อนี้ย่าก็สิให้โชคให้หมานคือเก่า ก็ขอให้เอฟซีทุกคนที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ บ่ข้ามโฆษณาให้ย่ามาตลอด ย่าก็ขอขอบพระคุณหลายๆ บัดนี้ย่าก็ขอบคุณหลายๆ ที่ลูกที่โอนปัจตุปัจจัยมาให้ย่าเมื่อวาน บ่ว่าแต่น้ำฝนก็โอนให้ย่า แล้วก็น้ำฝนโอนมาให้ 500 แล้วก็ไอ้อุไรที่อยู่กรุงเทพฯ เนาะค่ะ แล้วก็เอฟซีหลายๆ ท่านหลายๆ คนโอนมาให้คนละ 100 200 ก็ขอขอบพระคุณที่มีน้ำจิตน้ำใจเป็นสะพานบุญนำย่า มื้อนี้ย่าก็สิให้แนวทางคือเก่า ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกคน ให้เจริญรุ่งเรืองกิจการงานของตนเองจ้ะ ย่าก็สิมาคัดตัวเด่นตัวเด็ดให้ บ่ว่าแต่น้อย บ่ว่าแต่ลาว ก็ขอให้มันเข้า ซื้อน้อยใดก็ขอให้ได้ ขอให้โชคให้หมาน ถึงหน้าถึงตากันค่ะ เอา เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งเลขฮานอยรัฐบาลลาว นอยบวกลาวค่ะ จ้า มื้อนี้เลขฮานอยบวกลาว ย่าให้ไปที่สามโต ย่าปล่อยไปที่ 206 แล้วก็ 808 ตัวเด่นตัวเด็ด มื้อนี้ย่าปล่อยไปที่ 815 จ้ะ แล้วก็ย่าตัดสองโตให้สองขุมสองคานก็คือ 63 75 ตัวรองตัวกันก็คือ 17 กับ 76 เด้อค่ะ ให้แค้นๆ ที่แรกย่าว่าสิปล่อยแค่สองโต ย่าก็เลยว่าบางเทื่อมันสิมาเข้าตัวนี้ แต่ว่าความฝันของย่าก็ฝันเห็นเด็กน้อย ย่าก็สิตีเป็น 15 อิหยังจั่งซี้นะคะ มื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณที่ติดตามคลิปของย่ามาตลอด ก็ขอให้เอฟซีทุกคนให้โชคให้หมาน ถึงหน้าถึงตากัน บ่พอสิได้ก็ขอให้ได้ บ่พอสิมีก็ขอให้มี ก็ขอให้โชคดี ให้โชค <coughs> หมานทุกคน มื้อนี้ย่าก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอขอบพระคุณที่มีน้ำใจโอนปัจตุปัจจัยมาสะสมเสบียงบุญ เพราะว่าด้วยจิตของย่า ย่าอยากได้สะสมเสบียงบุญแล้ว ย่าสิอยากเฮ็ดศาลแม่ตะเคียน บ่แม่น เฮ็ดศาลของย่านาคีบารมีนำโชค เพราะว่าย่าก็พยายามสิเอาตัวเด่นตัวเด็ดให้ลูกให้หลาน ให้ได้ทุกคน ให้ได้ทุกมื้อ ให้ได้ทุกวัน ก็ขอให้โชคดี มั่งมีสีสุข ทั่วหน้าถึงตนเด้อค่ะ จ้า สาธุ สาธุ เจริญบุญ เจริญธรรม พรใดอันประเสริฐที่เกิดกับมนุษย์แล้ว ก็ขอให้มนุษย์เท่านั้นที่มาสร้างบุญบารมีให้ตนเองหลายๆ คำอวยพรที่ว่า ย่าจะพูดตลอดว่า ยิ่งทานยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรวย บ่แม่นว่าให้ไปแล้วเฮาเป็นทุกข์ ย่าสิบ่ให้เป็นทุกข์ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งกินยิ่งอิ่มเด้อจ้า สาธุ เจริญบุญเจริญธรรมจ้า